จู่ๆเนี่ยนะ Fresh News International คือเขาก็อ้างอิงแหล่งข่าวอะไรก็น่าเชื่อถือได้อะไรเขาเนี่ยนะก็บอกว่า
ครับ
ออกเป็น breaking เลยนะ
ครับ
ก็สร้างความตื่นตระหนกไปให้ประชาชนชาวกัมพูชาบอก Thai troops reportedly targeting มันคือโพธิสัตว์อ่ะภาษาอังกฤษมันเขียน
อืม จะเป็นจังหวัดโพธิสัตว์
เพอร์ซัตธมอดา แล้วก็
ธรรมดาผมคุ้น
โอพฤกดอมเรีย area
อันนี้ไม่คุ้น
on November 18 นะ แล้วก็อ้าง highly reliable source has informed Fresh News that Thai military force are preparing coordinated attack targeting the Tmoda แล้วก็โอพฤกดอมเรีย
อืม ครับ
area in โพธิสัตว์ province นะแล้วก็โค้ดว่าจะเป็นวันที่
ครับ
18 พฤศจิกายนนี้นะก็ทำความตื่นตระหนกให้ชาวบ้าน
อืม ครับ
ผมก็ตอนแรกผมก็งงนะมันคือพื้นที่ไหนวะโพธิสัตว์
ครับ
ก็เลยต้องเข้าไปดูแผนที่ตอนแรกมันนึกอยู่
อืม
ผมเนี่ยเข้าใจว่าอยู่ทางสุรินทร์ทางอะไรไม่ใช่ฮะอยู่นี่คือพื้นที่ของไอ้จังหวัดโพธิสัตว์
โอ้ ไปทางตะวันออกนู่นเหรอพี่โก้
อยู่ติดตราดฮะไปดูแผน้ที่ใหญ่นะฮะแผนที่ใหญ่นี่สีแดงที่เห็
โอ ครับ อืมนี่คือโพธิสัตว์
นเนี่ยมันไอ้ด้านซ้ายเราคือจะงอยของจังหวัดตราดนะฮะเกาะอะไรนะเกาะ
ครับ เกาะกง
อะไรจะอยู่แถวนั้นอะอะไรไอ้สีแดงเนี่ยคือจังหวัดโพธิสัตว์
ครับ อืม
นะฮะก็อ้างอิงโดยอ้างว่า ทหารไทยกำลังเตรียมการโจมตีพื้นที่บริเวณธมอดา
โอ้โห
และก็โอพฤกดอมเร
ครับ
ในจังหวัดโพธิสัตว์นะแต่ไม่ชัดเจนว่า
ครับ
อะไรยังไงโดยไม่มีต้นสายปลายเหตุสักเท่าไหร่อยู่ๆก็โค้ดเปี้ยงมาเนี่ย
อืม ครับ
ก็ฝ่ายกองทัพไทยก็คงงงๆกันนะฮะว่า
ครับ
กูจะไปบุกมึงตอนไหนวะ นะฮะก็
อืม
ซึ่งความจริงเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่รู้ว่าจับแพะชนแกะหรือเปล่าหมายถึงเขมรนะ
อ๋อครับ
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกองทัพเรือภาคที่1ของไทย ซึ่งรับผิดชอบควบคุมจังหวัดตราดเนี่ยได้แสดงสัญญานุภาพกำลังทางเรือนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็มีการประกาศว่าพร้อมที่กำลังทหารกำลังทางเรือเนี่ยในการรักษาอธิปไตยของชาติทางทะเลโดย
อืม
ทางผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคหนึ่งเนี่ยพลเรือโทเฉลิมชัยสวนแก้วเนี่ยนะก็ประกอบนำกำลังทางเรือประกอบด้วยเรือรบหลวงประจวบคีรีขันธ์เรือหลวงเทพาและก็เฮลิคอปเตอร์เนี่ยออกลาดตระเวนตรวจการรักษาอธิปไตยผลประโยชน์ของชาติทางทะเลตามแนวเส้นเขตเศรษฐกิจจำเพาะ
ครับ อืม ครับ
ไทยกัมพูชา ก็ไม่รู้
อืม
ขแมรเขาคงตระหนกสีนะ
คงจับแพะชนแกะจากตรงนี้แหละพี่โก้เพราะว่าเอาเรือรบหลวงแล้วไปลาดตระเวนและมีทั้ง เฮลิคอปเตอร์มีอะไรเป็นการลาดตระเวนทางทะเลเนี่ย
อืม
แล้วก็ยังมีคำประกาศว่าพร้อมใช้กำลังตลอดเวลาในการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ
อืม
ก็เลยเป็นเหตุเป็นผลแต่ไม่ถึงขั้นจะไปต้องไปยิง breaking news ขนาดนี้
โอ้ยก็มัน
นะ
กระพือไงกระพือ
เพ ราะจริงๆเนี่ยถ้ากัมพูชาจะใช้ breaking news แล้วก็จะสันนิษฐานเนี่ยมันน่าจะไปทางที่เขาประกาศเก็บกู้ระเบิดทุ่นระเบิด
อืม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 
ถ้าเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยเนี่ยถึงอยู่ไม่กู้เดี๋ยวฉันจะเข้าไปกู้เพราะพื้นที่ของฉัน
อืม
โดยเฉพาะถ้าบอกว่าปราสาทตาควายเนี่ยคืออธิปไตยของไทย
อืม
แล้วเขาฝังไว้เต็มเนี่ยเราจะเข้าไปเมื่อไหร่ไม่รู้นะฮะในสถานการณ์อย่างนี้ตรงนั้นต่างหากที่มันเป็นจุดล่อแหลมนะฮะตั้งแต่ศรีสะเกษนะฮะยันไปจนถึงปราสาทแก้วตรงนู้นต่างหากที่จะเป็นพื้นที่ที่มันเป็นประเด็นปัญหากัน
อืม แต่นี้ถ้าจะประติดประต่อเนี่ยก็อาจจะเป็นความตระหนกสีของคนกัมพูชาหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เดิมเนี่ยนะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆกระทรวงกลาโหมเขาจะมีเสนอแผนดำเนินการใหม่
ครับ
ที่จะนำมาจัดการกับการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเห็นบอกว่ามี6ข้อ
ครับ
แล้วก็บอกเดี๋ยวจะแถลงรายละเอียดว่ามันมีความแตกต่างจากไอ้4ข้อเดิมของไอ้ Joint Declaration ยังไงนะฮะที่เราทำที่กัวลาลัมเปอร์นะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งเห็นว่าจะแถลง ที่ตึกสันติไมตรีแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของ ไอ้ปัญหาการค้าไอ้ภาษีสหรัฐกับทรัมป์ด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้มันก็อาจจะมีความสับสนนะว่าถึงแม้นายกอนุทินจะออกมาโพสต์ว่าคุยกันแล้วแล้วก็ทรัมป์บอกว่าแยกเรื่องแยกเรื่อง
ครับ ครับ
นะแล้วก็ถึงขนาดยินดีว่าถ้าเราดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดออกไปให้หมดเนี่ยอาจจะพิจารณา
ลดราคาลงด้วย
ลดภาษีให้ด้วยนะฮะก็อันนี้ก็ออกมาในส่วนของฝ่ายไทยเนาะแต่ว่าทางฝั่งสหรัฐเองนี่ก็ยังไม่ได้มีท่าทีใหม่ออกมานะฮะ
ครับ แม้แต่แรกๆทำเอาคนไทยตบตีกันอยู่พักนะพี่โก้
ใช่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 
เพราะว่า
ก็พวกออกตัวเร็วออกเอียดไปเนี่ยเอียดเลยอะ
คือ ล้อฟรีเลยแต่มันก็ชวนให้ออกตัวแบบล้อฟรีพี่โก้นะฮะ
มันอาศัยจังหวะ
จุดการคุยทางโทรศัพท์ของระดับผู้นำเนี่ย มันยังไม่เป็นข่าวนะฮะแต่มันมาตีคู่กันมากับเอกสารไง
อืม
เอกสารของคณะผู้แทนเจรจาทางการค้าก็เอาละมาแล้วเฮ้ยมันยังไงกันเนี่ย
อืม
นะฮะไหนบอกว่าคุยกับทรัมป์คุยกับนายกอันวาแล้วนายกถึงขั้นบอกว่าอาจจะขอลงมาต่ำกว่าเดิม11ข้อ
อ่า
นะที่นายกอนุทินพูดถึงตึ๊ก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 นะฮะเอ้ย
ฮะ
มันเหนือชั้นกว่าเนี่ยเรา แบบกินตั้งแต่ข้อแรกยังเกือบข้อสุดท้ายแต่จู่ๆกลับกลายเป็นว่ามีเอกสารจากนะกระทรวงไม่รู้
อืม USTR
USTR บอกว่า
จะระงับการเจรจา
โอ้โหเป็นเรื่องเลย
ไอ้การค้าต่างตอบแทนระหว่างไทยกับสหรัฐชั่วคราวโดย
และหยิบประเด็นนั้นมาเป็น
บอกว่าให้เรากลับไปปฏิบัติตามปฏิญญากัวลาลัมเปอร์
เหมือนกับเอาไหนบอกว่าเราบีบเขานี่มันทำไมมันถูกบีบอีกอย่างเนี้ย นะมาเลยนะเพื่อไทยไม่รอช้าเลยนะกลัวว่าจะเจอนักข่าวไม่รู้ตอนไหนเขียนก่อนเลยนะเดินหนิมเขียนใน พื้นที่เพจของตัวเองก่อนมาตึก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 อ้าวแล้วกลายเป็นหนังคนละม้วนกันนะ
ทั้งสองพรรคแหละประชาชนด้วยแหละคุณเท้งก็ออกตัวตั้งแต่วันไหนอะที่ออกมาแถลงจอดเนี่ย
ประชาชนด้วย ตอนนั้นนะผมยัง
ว่าอะไรนะใช้อารมณ์
โอ้
มากกว่าใช้สติ
โห
แล้วทำให้เกิดความเสียหาย
แม้แต่ คุณจุลพันธ์เนี่ยไปไกลเลยนะกระตุ้นวุฒิภาวะของคนเป็นผู้นำเขาบอกเฮ้ยเข้าตัวหรือเปล่าเนี่ย
พูดไปพูดมาเขาบอกแล้ว uncle แล้ว uncle
นะฮะเลยกลายเป็นหนังคนละม้วน
แล้วพอเมื่อวานเนี่ยตี 2นายกอนุทินนี้ต้องลงทุนโพสต์อีกรอบเลยนะฮะแล้วก็บอกว่า
ครับ
ทางอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียนี่ โทรมาอีกครั้งนะฮะแล้วก็สนทนากันแล้วมีการยืนยันกันแล้วว่าได้คุยกับโดนัลด์ทรัมป์แล้ว
ครับ
นะแล้วก็บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์นี่ก็บอกว่าให้ไทย กับ ให้ไทยเนี่ยดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมไปเลยนะฮะ
อืม ครับฮะ
แล้วก็เอาให้เร็วที่สุดนะแล้วยินดีที่จะ ไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทยมาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยสหรัฐนะฮะ
ครับ
แล้ว นายกหนูนี่ก็บอกว่าผมก็ถามอันวาไปว่าสามารถโพสต์ข้อความนี้ได้หรือไม่
อืม
อันวาบอกว่าโพสต์เลยอนุทิน
โอ้ เรียกชื่อด้วย
ก็เลยเนี่ยฮะก็เลยโพสต์ด้วยแล้วเดี๋ยวบอกว่าอันวาก็จะโพสต์ยืนยันทางช่องทางการสื่อสารด้วยเหมือนกันนะฮะ
ครับนะฮะ